ทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ จะออกนะคะประจำเช้านะคะวันที่ 14 เดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดให้รูด 4 นะคะ เจาะให้เม็ดเดียว 40 นะคะ หุ้นดาวโจนส์รูด 4 เจาะ 40 นะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆตังใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ